ขนมยางน
ไม่ต้องแรปเยอะลูก
ขนมอะไรใคร
าฮักที่แม่มึงโยนแล้ว
ยัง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 
ที่บ้านก็มี
เจ๊คะหักไหมคะ
แต่หนูมีเป็นถุงๆอ่ะที่เขา packing มาแล้วอ่ะ
อ๋อ
ไอ้นี่ดีดีเดี๋ยวเดี๋ยวเที่ยงมาเอาจะมาให้
เจ๊ทานอะไรยัง
น่ะให้ไม่ไม่ฮะ
ยังไม่หักยังไม่หัก
หนูรู้พี่ฟ้า
แกล้งหรือเปล่าปะเนี่ย
นุ่มสวยมากเลย
แม่งทิ้งเลยอุ้ยอุ้ยไม่เอาแล้วดีกว่า โอเคไปเฮ้ยเจโลแม่งน้อง
จัง
เจ๊ทำไมเจ๊เป็นคนอย่างนี้เนี่ย
โก้ไง ฮ่าฮ่าแม่มึงอะไร อะไร
ไม่ชูหัวเราะหนูก็เหนื่อยเหมือนกัน หนูก็หัวเราะเจ๊เลยเนี่ย
ปัง
เอวดีนะเนี่ย เอวสปริงเลยอะ
ยุ่งไปเลย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนะ
เอวสปริงอะ
เอวเอวมันดี
อ๋อแต่แต่ลูกลูกรู้แม่แม่จี้ใช่ไหมก็แย่เหมือนกัน
รู้ไอ้คนเล็กอะรู้
รู้
ไอ้คนเล็กอะชอบ
เหรอ
เวลานั้นนะมันก็ให้
แฟนมันแย่
แฟนมันแย่
แย่มากไหมคะเจ๊
มันกำลังรดน้ำต้นไม้อย่างเงี้ย มันบอกว่าเดินเบาๆเข้าไปหามาแล้วก็เรียก มามามันก็ทำอย่างเงี้ย
ล่วงไปเลย
แล้วแล้วเจ๊ก็มามาก็โป้เลย
น้ำก็พุ่งเลย
ไอ้นี่อยู่อะที่รดน้ำต้นไม้ไม่เป็นแล้ว
เจมีสติ
ลูกสะใภ้มาครั้งแรกก็ลดนะ
ไม่เป็นไร
มาสวัสดีนะไอ้ถามเงี้ยแล้วเจ๊บอกว่า เอ้า
ก็มึงวิ่ง
มึงวิ่งทำไมมึงวิ่งทำไมอะไรเงี้ยมึงวิ่งทำไมเราก็กูปวดขี้เอาเหรอไม่จะรู้เลยกูก็นึกว่ามึงไม่ได้ตกใจไปด้วยนะวิ่ง
วิ่งหนักมาก ใช่ไหมคะเจ๊
แต่แต่คนนั้นอะแต่คนนั้นอะเขาไม่ขำหรอก
อันนี้ออกเท่าไหร่เหรอคะ
ไอ้ฟ้า
ค่ะ โอค่าสิบสองเจค่ะ
เฮ้ยหักแม่มึง
ดีไม่ลงนั่งลงไปอีกอะ
หักมากไหม
ขายไม่รุ่ง
ยั่ว
แม่งฟ้าอะไรนะอะไร
ไม่มีเจ๊หมดแล้ว
หารูปฟ้า หารูปฟ้า
ฝาไม่มีแล้ว
เอาไม่มีมีแค่นั้นแหละ
เจ๊ค่ะ
ด้วย
ว่าอยู่ๆแล้วเห็นเจ๊ไปนั่งอันนั้นกับเขาอะ
จี้ อะไรหักแม่
ช่างมีไหม
อะไรนะ อ๋อจะคุยช่างเพราะเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเจ๊จะได้ไปเปิดเปิดทำผม
ช่างที่ไหน
เออ เปิดทำผม
ขายแบบนี้ไม่รุ่งเหมือนเมื่อก่อนเลย
หนูเห็นเจ๊ไปนั่งเฝ้า
อย่านะเดี๋ยวโทรศัพท์ตกนะ
มีไหมคะเจ๊
เออเนี่ย
ขายแนวนี้ไม่รุ่ง
เจ๊เลยกลาย
ฟ้าฟ้าไม่.